สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ผมจะพามาเบิ่ง วิธีเฮ็ดบักพร้าว ธรรมดาให้เป็นบักพร้าว กะทิ เป็นบักพร้าวกะทิ บักพร้าวนี่ผมก็ปลูกมาได้3 ปี 3 ปี 5 เดือน 3 ปี 5 เดือน เราก็จะมาแต่งให้เป็นบักพร้าวกะทิ ต้นนี้ผมก็แต่งไว้แล้ว แต่งไว้แล้ว แต่งไว้แล้ว มีวิธีแต่งสัก ได้ 4 มื้อ ได้ 4 มื้อแล้ว พอดี กันกำลังแทงอีก ต้นหนึ่ง เดี๋ยวผมจะพาไปเฮ็ด ผมจะพาไปเฮ็ด พามาเฮ็ด ตอนนี้หุ้มไว้แล้ว วิธีเฮ็ดง่ายๆ วิธีเฮ็ดง่ายๆ อันนี้เลย กำลังพอดี นี่พอดี ให้จันออกแบบนี้พอดี จันออกแบบนี้พอดี จันเขาก็มา